สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม JAMECRAFT JC กับเกม Fishing Planet นะครับวันนี้จะมาตอบคำถามนะครับที่ในคอมเมนต์เนี่ยถามกันมานะครับไม่อยากรบกวนอะไรคนดูมากมายนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารช่องคลิปนี้ นะครับ ว่ามีอะไรให้ได้รับชมกันอีกนะครับแต่วันนี้ผมก็จะเอาคำถามเนี่ยที่ถามมาฮิตๆกันเลยนะครับก็เลยอยากจะทำเป็นคลิปพูดอธิบายตรงนี้นะครับมาที่ข้อแรกเลยนะครับก็คือเรื่องที่เวลาเราตกในด่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเวล1เวล2เวล3เนี่ยเราเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วเราต้องการออกมาขายปลาเนี่ยแล้วกลับเข้าใหม่เนี่ยมันเสียค่าผ่านด่านนะครับมีวิธีแก้ไหมแบบไม่เสียค่าผ่านด่านนะครับอันดับแรกครับเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับคือเมื่อคุณกดเข้าไปแล้วนะครับสมมติว่าอย่างเวล1นะครับมันก็จะเป็นค่าเดินทางเนี่ย0 บาทใน1วันนะครับจะกี่วันแล้วแต่เนี่ยมันก็ยัง0 บาทนะครับก็คือมันไม่เสียหรือค่า license เนี่ยก็แทบจะไม่เสียเลยได้หมดอันนี้ผมซื้อไปด้วยเนาะ มันก็คือแทบจะตกฟรีทุกครั้งที่เข้าไปนะครับแต่ เมื่อคุณเข้าไปข้างในล่ะมันจะไม่สามารถทำการขายปลาได้คุณจะขายปลาได้ก็ต่อเมื่อคุณอยู่หน้าโลกแบบนี้ครับหน้าจอต้องเป็นโลกเท่านั้นนะครับคือจะขายปลาให้เลยคือไม่สามารถเข้าไปข้างในแล้วกดตรงหน้าแมปอย่างนั้นอ่ะไม่สามารถขายปลาได้ส่วนวิธีการแก้ไขนะครับเบื้องต้นเลย Inventory นะครับที่ตัวบุคคลนั่นคือเรื่องของกระชังปลานะครับยิ่งเราซื้อกระชังปลาได้มากขึ้นเนี่ยนั่นแปลว่าเราไปตกครั้งหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้ปลามากขึ้นและมีเงินตรงนั้นนะเยอะขึ้นปล่อยก็ได้หรืออะไรเงี้ยมันสะดวกดีในการใช้อุปกรณ์ตรงนี้ช่วยนะครับก็คือซื้อกระชังปลาให้เยอะนะครับแล้วก็สามารถปล่อยปลาที่ให้มูลค่าน้อยก็ได้ต่อไปคำถามต่อไปเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของทำสองช่อง ทำยังไงสองช่องนะครับก็คือกรณีแบบมีช่องเดียวเนี่ยอาจจะเป็นเบรกคันแรกอยู่ แล้วอยากมีช่อง2ช่อง3หรือช่อง4อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูนะครับ ง่ายๆเลยนะครับอันดับแรกก็คือ มันมาจากตัวละครเรานะครับมีกระเป๋าเบ็ดแค่3นี่นะครับคือด้านซ้ายนี่ขึ้นเลยว่า3ตัวรอกเบ็ดสายได้แค่3อันนะครับ ถ้าเราต้องการมากขึ้นล่ะก็ทำการเข้าที่ร้านค้าช็อปนะครับแล้วไปที่ตรงนี้เลยตรงรูปด้านซ้ายล่างซ้ายมือนะครับก็จะเห็นหัวข้อเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์นะครับกดเข้าไปเลยอย่างผู้เล่นใหม่นะครับ2คันเบ็ดเนี่ยใช้แค่เวฟ3เงินเนี่ยก็ใช้ประมาณ 1,000 บาทนะครับก็สามารถซื้อเนี่ยกระเป๋าเบ็ด2คันเนี่ยก็จะทำให้เรามีช่อง ใส่คันเบ็ดไปตกปลาเนี่ย2คันแล้วนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับแนะนำว่าให้ซื้อนะครับแต่วันนี้ผมอ่ะตังพอแล้วผมจะซื้อแบบ4คันนะครับ อันนี้ที่ผมใช้อยู่เป็น3เนาะแต่ผมจะเปลี่ยนมาเป็น4คันแล้วนะครับเพื่อง่ายต่อการแบบว่าเปลี่ยน ตัวคัน เรามาดูก่อนว่าตัวไหนได้มั่งตัวนี้นะครับที่ผมจะซื้อก็คือ4คัน4รอกแล้ว 4N นะครับก็จะเป็นตัวนี้ 5,400 นะครับเวล19ซึ่งตอนนี้เราเวล20ดูเวลจากตัวตรงดาวนะครับก็จะมีบอก แล้วก็ดาวตรงนี้ก็จะบอกอยู่เหมือนกันว่า เวลตรงนี้ปลดล็อกแล้วอะไรได้อันไหนที่ยัง เนี่ยเห็นไหมครับตรงนี้ผมซื้อไม่ได้นะครับกดซื้อไม่ได้คือยังไม่ปลดล็อกยังไม่ถึงเวลนั้นนะครับ ก็คือให้มีความแบบว่าไม่ได้โอเวอร์พลังมากเกินไปนอกจากว่าคุณจะเติมแพ็ค ซื้อแพ็กเกจของเกมที่จัดมาให้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็ซื้อได้นะครับก็กดซื้อได้เลยนะครับอันนี้ก็จะไปอยู่ ที่บ้านนะครับ สังเกตคำว่า house อย่างเดียวเลยก็ได้นะครับไม่ต้องสนใจแล้วก็เกิด backpack ก็คือกระเป๋าแค่นั้นเอง พอซื้อไปแล้วเนี่ยมันขึ้นสัญลักษณ์รูปบ้านนะตรงนี้ก็จะเห็นรูปบ้านนะครับ ถ้าเกิด backpack ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นรูปกระเป๋านะครับสังเกตตรงมุมซ้ายก็ได้เหมือนกันแล้วไปที่ inventory นะครับแล้วก็ไปดูกันที่บ้านอันนี้ผมเลือกหัวข้อบ้านอยู่นะ แต่ที่เห็นเนี่ยผมมีคัน2คันเนี่ยจริงๆไม่ได้ใช้แล้วนะก็สามารถกดขายทิ้งก็ได้นะครับได้เงินมานิดเดียวนะครับไม่เยอะหรือแต่ถ้าเกิดเลือกซ่อมเนี่ยมันก็จะโอ้โหราคาประมาณใกล้เคียงกันนะผมว่า ค่าซ่อมกับค่าอะไร ค่าขายจะแพงกว่านะครับก็ผมขายทิ้งก็ได้นะ ไม่ได้ใช้แล้วแบบ2เบ็ด ขายไปมาก็ได้เงินคืนมานิดนึงนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้แล้วเนาะก็ไม่ต้องซีเรียสตรงนี้เราสามารถขายทิ้งไปได้เลย เพื่อจะเป็นค่าซ่อมของตัวปัจจุบันเนี้ย เนี่ยมันจะมีค่าซ่อมด้วยนะมีค่าเสื่อมของมัน แล้วก็ทำการลากนะครับเห็นไหมครับเมื่อเราลากเนี่ยมันจะมีขึ้นไฮไลท์อย่างเงี้ยเราไปวาง ปุ๊บ ก็คือเปลี่ยนละแล้วเนี่ยจาก3เนี่ย4 4ขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนั่นแหละย้อนมาอีกทีอ่ะเป็น3เนี่ยจะไม่มีเลข4ขึ้นใช่ไหม แต่ว่าเราใส่กระเป๋า4ไปปุ๊บ4ขึ้นมาแล้ว นั่นแปลว่าคุณสามารถพกคันเบ็ด4ได้เลยนะครับ จริงๆยังมีอุปกรณ์อื่นๆที่ผมแนะนำว่าเอ้ยซื้อติดไปก็ดีนะเพราะว่าแบบพกเหยื่อพกอะไรเงี้ยเราอาศัยแค่ตัว เสื้ออย่างเดียวไม่ไหวแน่นอน ตัวแจ็คเก็ตที่ใส่อุปกรณ์เนี่ย ไม่น่าพอนะครับแล้วก็กระเป๋าเต็มเนี่ยเราสามารถย้ายกระเป๋าของที่ในกระเป๋าเนี่ยไปอยู่ที่บ้านได้นะครับเห็นในนี้ก็คือเห็นว่ามันจะอยู่อย่างเงี้ยเยอะเลย ไม่ใช้อ่ะย้ายกลับบ้านเนี่ยลากอย่างนี้ได้เลย ลากไปตรงที่คำว่าบ้านเนี่ยครับ ไปไปมามาได้เลย หรือว่าคุณจะเอาจากบ้านเนี่ย ย้ายเข้าไปใน backpack ก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยเพื่อหยิบย้ายได้เลยถ้ามันย้ายได้เนี่ยมันก็ไปละมันก็แยกกันตรงเนี้ยครับไม่ได้ยากเกินไปนะครับก็ทำตามกันได้หนอนยางนะครับจะต้องเป็น เขาเรียกว่าตกจิ๊บอะเนาะจะต้องใช้ตะขออย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้ดู นะครับแต่ผมไม่ได้ตกนะ หรือว่าผมจัดให้ดูแต่ไม่ได้ตกให้ดูนะวันนี้แค่จัดให้ดูเฉยๆอย่างเช่นคุณมีคันนี้ต้องการว่าเป็นเหยื่อปลอมนะ fix ไปแล้วว่าคันนี้เป็นเหยื่อปลอมผมจะตก jig ตกคือพวกยางเนี่ยหนอนยางอย่างเงี้ยเราก็ลากมาใส่ปุ๊บแล้วก็ใส่ตัวหนอนไป optimize แค่นี้ครับส่วนแค่ optimize เท่านั้นถ้าเกิดมันเบาไป มันจะตีไม่ออกแต่ถ้าเกิดหนักไปเบ็ดเราเสียหายหนักแน่นอน เพราะงั้นต้องให้ optimize ที่สุดนะครับ ก็คือจะง่ายก็คือเป็น น้ำหนักที่เหมาะสมนะครับแค่นี้เองนะครับการใช้ ตกหนอนยางนะครับ นี้มีคำตอบแล้วนะแต่ก็คือคุณตกเนี่ย casting spool เนี่ยปกติเนี่ยก็ลากใส่ได้เลย ก็จะเป็นอย่างนี้ ปรับเป็นเหมือนแบบเดิมให้นะครับ แล้วก็ขั้น4นะครับก็จะเป็นเรื่องของการ คันเบ็ดที่เราต้องการนะครับเราจะเป็น ตกทุ่นนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะลองจัดอีกสักคันหนึ่งเนี่ยนี่คือแบบทุ่นนะครับก็มีเราจะมีแบบทุ่นแบบเหยื่อปลอมแล้วก็แบบกระดิ่งที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับอันนี้แบบกระดิ่งก็จะมีแบบที่แบบเลือกสายระยะได้กับอันที่มันไม่ได้มีระยะให้ นะครับจะต่างกันแค่ตรงนี้ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ ขอบคุณมากๆครับตั้งใจมากเพราะว่ามันเป็น ปัญหาค่อนข้างที่จะมีถามมาบ่อยนะครับแล้วก็เลยมองว่าเอ้ยเรามาทำคลิปอธิบายดีกว่ามันพอที่จะ อธิบายให้เห็นรูปร่างได้ว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็หลายคนจะได้ enjoy กับเกมนี้นะครับก็ร่วมเป็นนักตกปลาไปด้วยกันนะครับถ้าชอบถูกใจนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากช่อง JAMECRAFT JC วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ